อัปเดตสต็อกมาพร้อมดิวเด็ดเดือนแม่จองแค่ 888 ช่วยผ่อน 5 เดือนขับฟรียาวๆ 90 วัน ยังไม่หมดค่ะ เรายังมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.59 เท่านั้น ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้งหรือว่า 30,000 กิโลนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมรถที่เข้าร่วมรายการกันเลยค่ะ มาที่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับ ISUZU DMAX Cab ของเรามีให้เลือกตั้งแต่ปี 2018 ถึงปี 2022 ราคาเริ่มต้นเพียง 439,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งลงมาใหม่สดๆร้อนๆเลยกับ ISUZU DMAX 4 ประตูเครื่อง 1.9 ปี 2022 ราคาเพียง 559,000 บาทค่ะ มาต่อกันที่รถยอดฮิตจากอดีตสู่ปัจจุบันกับ Toyota Vios มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปี 2018 ราคาเริ่มต้นเพียง 369,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และมาต่อกันที่ Toyota REVO Smart Cab นะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2022 ราคาเริ่มต้นเพียง 399,000 บาทเท่านั้น มีให้เลือกถึง 3 สีกันเลยค่ะ สีขาว สีบรอนซ์และสีดำ ชอบคันไหนก็จองคันนั้นได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจเป็นรุ่นไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota REVO Smart Cab ISUZU DMAX Cab หรือว่าจะเป็น Toyota Vios นะคะ ก็โทรหาน้องแมมได้เลย 0937539472 นะคะ จองเพียง 888 บาทเท่านั้น ช่วยผ่อน 5 เดือนขับฟรียาวๆ 90 วัน และยังมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.59 เท่านั้น ยังไม่หมดค่ะ เรายังมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 3 ครั้งหรือว่า 30,000 กิโลนั่นเอง รีบมาจอง รีบมาจัด และก็รีบมาออกรถกันในเดือนนี้นะคะ และโทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ